สุดยอดน้องชิกิต้าคือต่างชาติที่ YG ให้ร้อง part เปิดกับเพลง Dream ขนลุกพลังเสียงเบมอน Pre-Debut Song สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตเรื่องราวค่ะ เกี่ยวกับน้องๆ BABYMONSTER นะคะ เด็กฝึก เจ็ด คนค่ะ ก็กำลังจะกลายเป็นศิลปินแห่ง YG Entertainment อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะ มีน้องเด็กไทย สอง คน คือน้องแคนนี่ ชิกิต้า อายุ สิบสี่ ปี และน้องแพรพัลลิตา อายุ สิบเจ็ด ปีนั่นเองค่ะ หลังจากในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ได้มีการประกาศประเมินครั้งสุดท้ายว่าทั้ง เจ็ด คนจะไปด้วยกันค่ะ BABYMONSTER ได้ปล่อยเพลง Dream นะคะ ก็ไม่ใช่เพลงเปิดตัวแต่อย่างใดค่ะ ในวันนี้เลย สิบสี่ พฤษภาคมตามเวลาเที่ยงคืนเกาหลีใต้ เป็นโปสเตอร์สีฟ้านะคะ ที่มีสมาชิกทั้ง เจ็ด คน พร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า เป็น part ที่สมาชิกนะคะ ได้ร้องเพลงในห้องอัด และเป็นเรื่องราวที่สมาชิกได้ร้อง ได้เต้น ดีใจเสียใจ ก็เป็นเรื่องราวระยะเวลาที่น้องๆได้ฝึกค่ะ train จาก YG Entertainment เปิดฉากมานะคะ เป็นน้องแคนนี่ ชิกิต้าค่ะ ซึ่งก็เป็นคนต่างชาติที่ได้มีการร้อง part เปิดของเพลง Dream ค่ะ เสียงใสโวคอลดีมากๆ แถมตอนนี้ค่ะ อย่างฮยอนนะคะ ได้มีการส่งน้องชิกิต้าได้ไปเรียนแรปเพิ่มค่ะ เตรียมเฉิดฉายพัฒนาความสามารถที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ แฟนๆชาวไทยต่างก็ผุดขึ้นแฮชแท็กดังกล่าวนะคะ เพื่อออกมาทวิตคอมเมนต์ข้อความพูดถึงน้องๆ BABYMONSTER ทั้ง เจ็ด คนค่ะ กับเพลงเปิดตัว Pre-Debut เรียกน้ำย่อย สื่อถึงความสามารถในด้านการร้องการแรป พร้อมที่จะกลายเป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นน้องของ BLACKPINK แห่งค่าย YG Entertainment นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ